วงบีบเหลือ2คนสุดท้ายแล้วฉันชนะแน่เลยตานี้ถึงเวลาอาหารเย็นแล้วนะลูกชายพวกเรากำลังรออยู่เกมนี้นะครับเราสามารถที่จะดึงคนได้อย่างอิสระเลยนะครับดูจึงนี่ดึงแขนไปมานี่เร็วได้เวลาไปกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วฉันกำลังชนะแล้วเชียวนี่เอาถ้วยรางวัลไปเลย โอ้โหคนนี้ดื้อรั้นมากเลยนะครับลากก็ไม่ไปดิลากไปใหม่นะครับมันก็จะมีอุปสรรคต่างๆนะครับที่เขาจะไม่ไปแต่เราต้องพยายามลากนะครับลากแขนไปก่อนดิไปกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันได้แล้วฉันไม่ไปง่ายๆละโอ้โหมีการจับเก้าอี้ด้วยนี่แดบปาเก้าอี้เลยเดี๋ยวไม่ไปหรอดึงแขนมานี่จะถึงแล้วและในที่สุดก็ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันสักทีแล้วคนนี้ยังไงเนี่ยมาทำตัวลับๆล่อๆฉันอยากมีรถเท่ๆบ้านนี้หวังว่าจะมีอะไรดีๆให้ขโมยอะนะเจิบนี่ขโมยรถเลยน้อยฉันไม่ยอมแกหรอกนี่ดึงแขนซะเลยมาจับจักรยานอีกนี่ปาจักรยานทิ้งได้โปรดให้ฉันได้ขโมยเถอะไม่ยอมเด็ดขาดเราจะไม่ให้ขโมยนะครับแล้วแกมาดึงฉันท่านี้ทำไมเนี่ยได้โปรดอย่าพาฉันไปหาตำรวจเลยนะไปกับฉันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนะแกจะทำอะไรน่ะโอ้โหโอ้โหปาใส่หน้าฉันหรอนี่ฉันจะจับแกส่งตำรวจเดี๋ยวนี้แหละคุณตำรวจครับจับโจรหัวขโมยคนนี้ไปเลยบังอาจมาบุกบ้านคนอื่นขอบคุณมากครับคุณต่อตอปิโดที่ปกป้องบ้านเมืองนี้ไว้มาโพสท่าถ่ายรูปกับหอเอ็นพิซซ่ากันดีกว่านี่ครับจับเอียงเลยแล้วก็สีแดงสีเขียวต้องให้ตรงกันนะครับผู้ชายคนนี้จะโพสยังไงสีแดงอยู่ข้างล่างครับปึ๊บทำเป็นรูปหัวใจหรือเปล่าเนี่ยสีเขียวอยู่ข้างบนนะครับถึงแล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงมาแล้วก็โอ้เดี๋ยว <laughs> โอ้โหท่ายากจริงๆสีน้ำเงินตรงนี้นะครับแล้วก็สีแดงแล้วก็สีเขียวตรงนี้ต่อตัวกันอะไรเนี่ย เป็นการถ่ายรูปที่โอ้โหพิเศษสุดๆสีเขียวมาฝั่งนี้สีแดงมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับภาพนี้ต้องจารึกและทำเป็นอัลบั้มรูปไว้เลยกิ๊งกิ๊งกิ๊งเสียงนาฬิกาปลุกเวิร์บปิดนาฬิกาปลุกก่อนอ่ะเราก็หลับต่อเพื่อนๆเคยเป็นไหม <laughs> ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วที่รักเงงเงงเงงแม่หนูป่วยแม่ก็บอกไม่ต้องอ้างเลยสาวน้อยลุกมาเดี๋ยวนี้เลยนะนี่เราก็พาลุกเลยนะครับว่าลุกไปโรงเรียนนะแต่งตัวโอ้โห <laughs> เลโก้พังกระจายแล้วยังจะคานไปที่ที่นอนอีกมานี่มาใส่เสื้อผ้าก่อนตรงนี้เรียบร้อยนะครับเราใส่เสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวก่อนสิจะไปไหนมานี่ดึงแขนมานี่เลยฟึบฟึบแล้วก็สตันไปหนึ่งทีฟึบ โอ้โหหมุนเวียนหัวนะครับ ตอนนี้ห้องก็ถูกล็อกเรียบร้อยแล้วไม่ยอมฉันจะเข้าไปไม่ให้เข้าล็อกเดี๋ยวนะอย่าเอาขางัดอย่าเอาขาดีแน่พังเลยจึ๊บมารถโรงเรียนมารับเลยจ้า แง่ฉันไม่อยากไปเรียนเลยเนี่ยแกคนขี่แงเป็นได้แค่ขี่แพ้ขี่แงขี่แงฮ่าฮ่าฮ่าสะใจเป็นว่าเลยเอ๊ะเดี๋ยวนี่แน่เราต้องดึงเลยนะครับบังอาจไปบูลลี่คนอื่นเหรอเนี่ยโอ้โหน้อยแน่กำลังแข็งแกร่งมากเราต้องดึงนะครับอย่าให้ไปฝ่ายปกครองเดี๋ยวนี้เลยนี่จะไปไหนมาปึ๊บดึงขา <laughs> ดึงขาลอยเลยโอ้โห ใคร loser กันแน่ใครขี้แพ้กันแน่นี่ไปว่าคนอื่นหรอกนี่แหละ stun ไปหนึ่งทีสลบไปซะไม่มีทางหรอกเพราะฉันอ่ะควบคุมเกมนี้ไว้เรียบร้อยแล้วเธอเป็นเด็กที่มีเหตุผลนะหยุดรังแกคนอื่นได้แล้วผมขอโทษครับ คลอฟิลเอ๊ะเดี๋ยวนะ นี่มันในความฝันเหรอเนี่ยได้เป็นอัศวินนะครับลง dungeon มาไหนศัตรูหน้าไหนจะมาแข็งแกร่งกว่าฉันได้ฉันเป็นคนควบคุมอยู่โอ้ค้างคาวมาแล้วนี่แน่ฉันมี skill แค่ในความฝันเท่านั้นแหละนี่แน่มาอีกตัวฟึบอีกตัวนี่เราต้องไล่ไปตามดาบนะครับ จับสีเขียวๆไว้จึงจึงจึงโอ้โหเก่งมากๆดูฟืบดาบของฉันเนี่ยมี skill มากกว่า 5,000 ไม่อยากจะโม้เลยพี่ครับแต่อันนี้ก็โม้อยู่นะจึงจึงจึงนี่เดี๋ยวนะคุณยังดื่มอยู่เหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
คุณควรอยู่ที่ทำงานนะคุณขี้เกียจเหมือนแพนด้าเลยฉันไม่ไปหรอกปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวไม่ไปหรอนี่ฉันจะพาไปเองดิโอ้โหดื้อด้วยดื้อด้วยมานี่เลยอะไรเนี่ยไม่ยอมไปทำงานแกทำให้ฉันโกรธเจ้าต่อตอร์ปิโดโอ้โหปาขวดมันเลยน้อยแน่จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมนี่แน่เอา stun ไปกินเรียบร้อยนะครับลากได้อย่างสบายหน่อยดิเอาขามานี่ดึงขาปึ๊บโอ้ไม่ยอมอีกไม่ยอมไปทำงานเดี๋ยวนี้ปึ๊บเอาแจกันปลาใส่ <laughs> โอ้โหสลบหรือยังเนี่ยโอ้โหยังมีแรงอยู่ดึงแขนมามาเร็วรถบัสมารับลุงคนนี้ไปเร็วไปทำงานเดี๋ยวนี้เรียบร้อยลุงคนนี้ก็ได้ไปทำงานแล้ว
โอ้ฉันไม่อยากทำงานเลยอ่ะ
หยุดอู้แล้วก็เอาของขึ้นไปรถบรรทุกได้แล้ว
ได้ครับเจ้านาย
นี่ครับดึงขาเลยจืดจืดมาฟืบต้องทำงานนะ
อะไรเนี่ยทำไมมันหนักอย่างนี้อยากจะนอนอยู่บ้านให้ฉันได้พักเถอะ
ไม่ให้พักนายขี้เกียจมาหลายวันแล้วนะไม่ยอมทำงานมาตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้วนี่นายต้องเอาของเนี่ยขึ้นไปรถบรรทุกเดี๋ยวนี้เลยไม่ใช่เวลามาหลับ
เอามือออกจากเท้าฉันเดี๋ยวนี้
นี่ถึงแล้วนี่ไงโอ้โหมันใกล้แค่นี้เองเอ๊ะฉันอยากจะดูซีรีส์เกาหลีมากกว่าทำความสะอาดบ้านไม่ได้นะครับคุณผู้หญิงต้องทำความสะอาดบ้านนะนี่โอ้โหฝุ่นเต็มบ้านเลยทุกคนดูทำความสะอาดก่อนฟึบฟึบฟึบนี่มันบ้านหรือโรงนาเนี่ยเอาหน้าอดทนอีกนิดเดียวคุณผู้หญิงเย้เสร็จแล้วฉันก็ไปดูซีรีส์เกาหลีได้แล้วใช่ไหม ฉันปวดฟันแต่ฉันก็ชอบขนมมากๆกับหยุดกินเดี๋ยวนี้เลยแล้วก็ไปหาหมอฟันได้แล้วฟันผุแล้วนี่ <laughs> โอ้โหสตันไม่โดนนะครับอ่ะดึงก่อนฟึบดึงมานี่งี้ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะทิ้งฉันไว้คนเดียวได้เลยเดี๋ยวทิ้งแน่ทิ้งให้ไปอยู่กับหมอฟันไงล่ะ <laughs> โอ้โหเดินมากใช่ไหมนี่ดึงขาซะเลยฟึบฟึบปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะฉันไม่อยากอยู่กับหมอฟันนี่ขึ้นเตียงเลยคุณหมอจัดการได้ขอบคุณที่พาเธอมานะเธอรู้สึกดีขึ้นมากเลย กิ้ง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 เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกิ้งกิ้งไม่มีใครมารับเลยเฮ้ฉันเหนื่อยนี่มานี่เลยไม่ต้องเหนื่อยแล้วโอ้โหมัวแต่ดูซีรีส์เกาหลีไม่รับโทรศัพท์เล่ามานี่เดินถอยหลังอย่างนี้ไปยาวๆเลยอดทนหน่อยใกล้จะถึงแล้วปล่อยฉันนะปึ๊บนี่ไงรับโทรศัพท์เลยฮัลโหล
ฮัลโหลผมไม่ใช่คอเซ็นเตอร์นี่คือคอเคสครับ
เดี๋ยวพระจะทำโทษแกอย่างหนักฉันจะต้องทำลายสถิติของฉันเองได้เวลากระโดดมาเดี๋ยวเราช่วยเองเป็นเทรนเนอร์ฟืบดึงขาขึ้นมา <laughs> หลบได้นะครับดูมาอีกอันหนึ่งยังไงต่อกระโดดฝึงดึงขาจืบโยกขึ้นแล้วก็ขาอีกข้างโยก <laughs> ต่อไปจะหลบอะไรต่อเอ้ยเดี๋ยวนะเป็นกำแพงเดี๋ยวเอาตัวเข้าไปเลยดิแขนไปก่อนแล้วก็ขาตามขาอีกข้างยกฟืบเป็นซุปเปอร์แมนไปเลยเรียบร้อยเข้าเส้นชัยแล้ว
เก่งจังเลยพวกเราภูมิใจในตัวลูกมาก
ฉันเป็นคนบังคับต่างหาก <laughs> โกงแค่นี้จะทำอะไรฉันได้เหรอดูตำรวจงั่งพวกนั้นสิ <laughs> ฉันจะหนีให้ดูไปละจ้านี่ฉันไม่ยอมหรอกนะนี่โอ้อีแกอีกแล้วเหรอเจ้าต่อตอปิโดนี่เอาไปกินซะโอ้โหปาใส่ฉันเหรอนี่ดึงไปเลยฉันดึงไปหาตำรวจแน่นี่ฟึบโอ้โหไม่ยอมนะครับปามาอีกปาอีกแล้วดึงขาไปเลยคุณตำรวจจับเลยนะครับมันจะแหกคุกนะครับโจรคนนี้
กลับเข้าคุกไปเดี๋ยวนี้
เอาคุณตำรวจไม่ดึงเองเหรอครับอ่ะผมดึงให้ก็ได้นะครับนี่ดึงขาไปก่อน <laughs> โอ้โหอะไรเนี่ยเราต้องเป็นคนดึงกลับเข้าไปในคุกนะครับนายเจ้าต่อตอปิโดอีกแล้วเหรอเนี่ยปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้บังอาจมาดึงฉันไปแฮ่ฉันเกลียดงานปาร์ตี้จังเลยเนี่ย มาเลยที่รักมาเต้นกันก็บอกอยู่ว่าไม่ชอบงานปาร์ตี้เมื่อกี้ไม่ได้ยินหรือไง <laughs> ดีครับอ่ะลองไปหน่อยไปสัมผัสงานปาร์ตี้หน่อยเผื่อจะสนุกขึ้นนะมานั่งเศร้าอย่างเงี้ยมันไม่ดีหรอกนะดูโอ้โหเดี๋ยวปาข้าวของมานี่เร็วนี่ดึงไปสวมชุดงานปาร์ตี้สักหน่อยอย่างน้อยก็ให้ฉันได้สวมชุดปาร์ตี้ของฉันหน่อยมั้งเนี่ยดึงขาเลยทะยานไปสู่ floor dance เลยวืบมานี่สนุกนะการปาร์ตี้ดูเขาเต้นกันใหญ่เลยจ้าจ้าจึกจ้าจึกจ้าจึกจ้านี่งานปาร์ตี้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยเต้นกันเร็วพวกเรา ฉันเกลียดงานปาร์ตี้จังเลยเนี่ย อ่ะเต้นตามฉันนะแอโรบิกนะตึงตึงตึงอ่ะไหนบอกว่าไม่ชอบแบบว่างานปาร์ตี้ไง <laughs> โอเคเราต้องจัดท่าทางให้เขานะครับ สีเขียวตรงแล้ว สีชมพูตรงนี้สีฟ้าตรงนี้สีม่วงขึ้นไปอย่างนี้อ่ะท่ายากนะครับตึงตึงท่าไก่นะครับ chicken ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาโอเคต่อไปสีเขียวตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะครับแล้วก็สีฟ้าตรงนี้ โอปักกัมนาสไตล์ อบ
Oh my God.
อบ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  <laughs> ต่อไปท่าอะไรเนี่ยสีเขียวอยู่ตรงกลางสีม่วงขึ้นมาสีฟ้าทางนี้เอาแล้วสีชมพูอ่ะ สีชมพูอยู่ไหนอ๋ออีกข้างหนึ่งนี่ทางนี้สีเขียวตรงนี้ดีฮูเลฮูลา แล้วก็ไปทะเลฮูเลฮูเล <laughs> นี่ที่รักตรงนี้มันร้อนเนี่ยไปพักใต้ร่มเถอะ ไม่เป็นไรครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวดึงให้นะครับนี่ลากไปนะครับ
ฉันจะมีผิวสีบรอนซ์ที่ยอดเยี่ยม
นี่อย่างน้อยก็ทาครีมกันแดดหน่อยไหมล่ะนี่ดึงขามาเลยฟึบฟึบ
สาวๆทุกคนจะต้องหลงรักฉัน
อะไรเนี่ยลุงดึงมานี่เลยนี่ทาครีมกันแดดเดี๋ยวนี้เลย
ฉันไม่ต้องการครีมกันแดด
โอ้โหปลาอีกแล้วลุงนี่มาดึงขาเลยเอ้ยไม่ใช่ขาดึงมือเลย <laughs> โอ้นี่แหละลูกมะพร้าวตกใส่หัว
จังหวะนี้แหละวิ่งสิรออะไรล่ะ
นี่ดึงขาดึงขาฟึบฟึบไม่ให้วิ่งนะครับหยุดขาไว้นะครับ
เจ้าต่อตอร์ปิโดปล่อยฉันนะ
ดูซิว่าวิ่งข้างเดียวจะได้ไหมนี่มาที่ล่มแล้ว
อยู่ในร่มก็ดีเหมือนกันแสบผิวเป็นบ้า